ทักทายพี่น้องตอนแลงๆนะครับพอดีกะ บ่าวร้อยเอ็ดกะมาเดินสำรวจ ตลาดนัดตำบลสะอาดสมบูรณ์พี่น้องพาพี่น้องเลาะเด้อครับ หลังจากที่ ม่วนปีใหม่กันเนาะครับเนาะมาเบิ่งตลาดนัดของตำบลสะอาดสมบูรณ์นะครับ ซบเซาจักหน่อยแหละเพราะว่าเจ้ากะ ปีใหม่กันเนาะครับเนาะสำรวจครับย่างเลาะ ถึงว่าแต่บ่าย 3กว่าๆนะครับเนาะอาจจะเงียบจักหน่อยแหละพี่น้อง พุ่นละช่วงแลงๆแหละครับเพิ่นถึงจะมาเดินกันเนาะครับเนาะ หลังจากที่ เมื่อยล้าในการส่งท้ายปีใหม่กันล่ะครับแต่ละหลายคนก็สิ เดินทางกลับบ้าน บ่อนเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะครับเนาะก็ยังเหลือคนที่นี่แหละครับ ตลาดนัดตำบลสะอาดสมบูรณ์ครับ โอ้แต่แซ่บ
ป้าหอยเอานั่นไปให้ เลย เอาปลาไป
โอ้ ตลาดนัดตำบลสะอาดสมบูรณ์ครับ อาจจะบ่คึกคืนเนาะครับปานใดเนาะครับเนาะเพิ่นบ่ได้ก็เมื่อยล้า ปีใหม่เนาะครับเนาะแต่ก็คนก็สิค่อยๆทยอยมาแหละครับ
ขอบคุณนะคะ ที่ตั้งตารอไอ้ของแดงก็เอาแพงดอกไม้ ที่มาขออยากให้น้องต้องจำต้องการรอบอกพ่อแม่มาขอ
กบปลาเขียดอุดมสมบูรณ์ครับพี่น้องครับ การอยู่การกินอุดมสมบูรณ์แหละครับพี่น้อง
หัวครับ หลักไป 200 ครับ
บ่แพงครับ จานละ 20 บาทพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดให้อย่างดีครับ ฆ่าให้อย่างดี พี่น้องเตรียมแต่เงินมาอย่างเดียวแหละครับ เพิ่นบริการดีดีครับ
ปลาเนี่ย ปลาดิ 80
โอ้ ปลาเข็งไหม แต่คนแซ่บอะ
ได้ มี มันแล้ว
อาหารการกินก็อุดมสมบูรณ์นะครับ ช่วงนี้อีสานบ้านเฮาก็ปลูกผักปลูกหญ้ากันเนาะครับเนาะ มายามใดก็มาขายอยู่ตลาดนี่แหละครับ ตลาดตำบลสะอาดสมบูรณ์จะมีทุกวันเสาร์นะครับเนาะ
เอาพวกที่ดินมาวัด จ้างวัดมาเลย
เพิ่งบ่าย 3 กว่าๆ นะครับเนาะ พี่น้องก็ทันได้มาย่างปานใดล่ะครับ บางคนก็เมื่อยล้าปีใหม่เนาะครับเนาะ แซ่บ
ตัว 10 บาทนะจ้า
ดีนะครับ เพราะว่านี่พ่อเอา 120 พ่อซื้อมาแต่ละ 100 กว่าบาทนี่ลูก
เอาใส่สองถุงนะ
จ้า
ได้แล้ว จังเอาไว้นี่
ได้กันได้หน่อย พ่อลดหน่อยแล้ว
จั่งใดก็มาเนี่ยนะครับเด้อ ตลาดนัดตำบลสะอาดสมบูรณ์เพิ่นจะเปิดวันเสาร์ของทุกเสาร์ล่ะครับ พี่น้องท่านใดที่สัญจรมาก็มาอุดหนุนล่ะครับ มาซื้อแนวอยู่แนวกินเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ บ่าวเหล่ก็มาถ่ายบรรยากาศสดๆ ให้พี่น้องได้เห็นล่ะครับ จั่งใดก็ขอให้พี่น้องทุกท่านเนาะครับเนาะ ดำรงชีวิตให้มีความสุขล่ะครับ สนุกไปกับสิ่งที่เฮาทำ เฮงปังมั่งมีสุผู้สุคนเด้อครับ สวัสดีปีใหม่ปี 69 ครับผม
แดดไล่ไปแล้ว